ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับมาด้วยกันนะครับ Facebook โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนะก็สามารถกู้ได้นะครับ เคสนี้ผมก็กู้ได้ตั้งนานแล้วนะครับ พอดีไม่มีเวลามาทำคลิปให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็สามารถกู้ได้นะครับเคสนี้นะครับนะในการกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน 300 บาทนะครับ แล้วก็จากที่เข้าไปดูในอีเมลนะครับ เมลโดนเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้แล้วนะครับนะผมก็ได้ทำการยื่นเอกสารนะครับ ในการติดต่อเจ้าหน้าที่ให้นะครับ เคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับนะ สามารถกู้ได้นะครับ ย้ำนะครับเรื่องการกู้ Facebook นะครับ บางท่านอาจจะทำเองนะครับทำแล้วจนระบบมันล็อกนี้ มันจะกู้ไม่ได้นะครับ มันจะกู้ยากมากเลยนะครับนะถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็รีบทักหาผมได้เลยนะครับนะก็สามารถกู้ได้นะครับ เคสนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปปลดล็อก เข้า Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ